สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะลงคลิปเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ใครที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ก็จะเห็นคลิปเรื่อยๆนะคะ วันละคลิป หรือไม่ก็2 วันสักคลิปนะคะ ก็ลง เพราะว่าถ้าไม่ลงคลิปก็คิดถึง FC ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญเล็กๆ ราคา 1 บาทนะคะ พ.ศ. 2544 นะคะ 2544 คราวนี้ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพ่อหลวง ร.9 นะคะ ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 นะคะ ส่วนด้านหลังก็เป็นวัดพระแก้วนะคะ ซึ่งทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วนะคะ ราคาก็ 1 บาทนะคะ ประเทศไทย พ.ศ. 2544 นะคะ เหรียญนี้ถ้าถามว่าหายากไหม ก็ถือว่าหายาก ติดอันดับ 1 ใน 10 เหมือนกันนะคะ แต่ว่าติดอันดับ 10 ก็ถือว่ายังหายากและมีความสำคัญอยู่ไม่น้อยนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่เป็นเนื้อโลหะผสมนะคะ ระหว่างทองแดงกับนิกเกิลนะคะ ก็กลายเป็นเหรียญนี้ขึ้นมานะคะ ก็ผลิตน้อยนะคะ แบบหมุนเวียน แต่ว่าก็ถ้าเทียบกับจำนวนที่ผลิต จะว่าน้อยก็ไม่น้อยสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็น 350 กว่าล้านนะคะ ยังมีเศษที่เป็นแสน เป็นหมื่น เป็นร้อยหลาวนะคะ ก็เราจะเอาจำนวนเต็มคือ 350 ล้านกว่านะคะ ก็ผลิตหมุนเวียนใช้จ่ายในประเทศนะคะ เป็นเหรียญหมุนเวียน ราคา 1 บาทก็จับจ่ายใช้สอยไปในท้องตลาดนะคะ ถ้าใครมี UNC ก็คงจะใหม่กว่านี้นะคะ เหรียญ พ.ศ. นี้ก็เก็บไว้ได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าช่วงนี้ซื้อไหมขายไหม ก็บอกตามตรงว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมและ FC นะคะ ไม่ได้เป็นการซื้ออะไร ฉะนั้นอย่ามาต่อว่ากันนะคะ เพราะบอกมาเกือบทุกคลิปแล้วว่ายังไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อเหรียญแต่ละเหรียญ บางเหรียญราคาเป็นแสนก็มีนะคะ สำหรับเหรียญที่หายากจริงๆนะคะ ซึ่งถ้าท่านจะขาย ท่านก็ไปขายในช่องที่เขาประกาศรับซื้อนะคะ กดเข้าไปก็จะมีช่องใหญ่ๆอยู่หลายๆช่อง หลายๆร้านนะคะ ที่พร้อมจะรับซื้อเหรียญสำคัญๆ ท่านสามารถนำไปขายได้ แต่สำหรับช่องเหรียญของรักของหวง เพียงแต่เรานำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับคนที่มีความรู้ประมาณนี้นะคะ คือมีความรู้ เล็กน้อยไม่มากมายขอนำมาพูดคุยพบปะกัน ในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่อยากจะพูดมากมายนะคะก็ขอให้ทุกท่านติดตามไปเรื่อยๆจะมีเหรียญตีห้าอยากและห้าไม่อยากปะปนกันไปนะคะนำมาเสนอนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างฐานกับ ช่องนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา รับชมและเห็นความสำคัญของช่องเหรียญของรักของหวง ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสะสมเหรียญนะคะไม่ว่าเหรียญอะไรก็มีค่า มีความหมายสำหรับทุกท่านนะคะ ที่ชอบและรักเหรียญเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ